ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่แดริลถูกคลื่นซัดมายังชายฝั่งของประเทศฝรั่งเศส จนกระทั่งเขาก็ถูกทำร้าย ทำให้แม่ชีอย่างอิซาเบลครับเข้ามาช่วยเอาไว้ แดริลนั้นถูกนำตัวไปยังชุมชนของแม่ชีขนาดเล็กที่นั่นครับ เขาได้พบกับเด็กชายที่มีชื่อว่าโลรอง แดริลจึงตัดสินใจรับภารกิจที่จะพาตัวโลรองนั้นไปยังสถานที่ปลอดภัย และตัวเขาเองจะต้องหาทางกลับบ้านให้ได้สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง เอ เอ็ม ซี อย่าง The Walking Dead Daryl Dixon ใน อี พี ที่ สอง กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ย้อนกลับไปในอดีต อิซาเบลนั้นใช้ชีวิตอยู่ในกรุงปารีส โดยที่เธอนั้นจะเข้าไปในผับบาร์เพื่อที่ขโมยทรัพย์สินมีค่าของคนในนั้น ในคืนหนึ่งครับ จู่ๆก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น เมื่อผู้คนในเมืองนั้นถูกกัดกินและกลายร่างเป็นซอมบี้ อิซาเบลก็ตกใจครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จนกระทั่งแฟนหนุ่มของเธอก็ขับรถมารับ และจะพาเธอหนีไปยังที่ห่างไกลจากที่นี่ อิซาเบลก็บอกว่ายังไปไม่ได้ เพราะว่าจะต้องกลับไปที่บ้านเพื่อไปเอาของสำคัญก่อน เมื่อไปถึงที่บ้าน อิซาเบลก็รีบไปปลุกน้องสาวอย่างลิลลี่ครับให้ลุกขึ้นมา พร้อมกับบอกว่าเราจะต้องไปแล้ว ตอนนี้ที่ปารีสกำลังคลั่งไปหมดแล้ว หลังจากที่เก็บของเสร็จแล้วครับ พวกเขากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ห่างไกล อิซาเบลก็เห็นว่าเอมี่ครับ เด็กหญิงได้เข้ามาทักทายเธอ เอมี่ก็เล่าให้ฟังว่าแม่ของเธอนั้นร้องไห้หนักมาก หลังจากที่พ่อไม่กลับบ้าน อิซาเบลก็บอกให้เด็กหญิงครับ กลับไปที่อพาร์ตเมนต์และอย่าออกไปไหนเด็ดขาด พร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวแม่หนูจะดูแลหนูเอง ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางออกจากปารีส ตัดภาพมาในตอนปัจจุบัน ในตอนนี้ครับ พวกเขาจะต้องมุ่งหน้าขึ้นเหนือให้ได้มากที่สุด เพื่อที่ไปถึงยังเมืองปารีส ระหว่างทางครับ โลลองก็ถามทุกคนไปว่าอยากจะตายแบบไหนกันล่ะ เพราะว่าทุกคนจะต้องตายอยู่แล้ว เดริลก็ตอบว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากจะตายแบบเงียบๆ ในขณะเดียวกันครับ พวกเขาก็พบว่าตอนนี้ทางข้างหน้านั้นมันเต็มไปด้วยซอมบี้ที่ดักรอพวกเขาอยู่แล้ว ปืนทุกกระบอกครับ พร้อมที่ยิงไปที่ซอมบี้ แดริลก็ทำการปลดเชือกม้าออก เพื่อที่ปล่อยม้าให้เป็นตัวล่อซอมบี้ อิซาเบลก็บอกว่าจะทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าโลรองนั้นรักมันอย่างมาก แดริลก็ไม่สนใจครับ เขายิงปืนเพื่อไล่ให้ม้าวิ่งฝ่าฝูงซอมบี้ไป ทำให้สามารถเบนความสนใจของซอมบี้ไปได้ ทำให้พวกเขาจะต้องเดินทางเท้ากันต่อ ระหว่างทางครับ โรรองก็ถามว่ามันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม อิซาเบลก็บอกว่ามันน่าจะกลับไปที่สวนแอปเปิลแล้วล่ะ พวกซอมบี้ไล่ตามมันไม่ทันแน่ๆ ในตอนนี้ครับพวกเขาจะต้องหาที่ปลอดภัยก่อนที่จะมืด และในขณะเดียวกันนั่นเอง พวกเขาก็ถูกโจมตีจากกลุ่มคนปริศนาครับ แดริลจึงตามไปก่อนที่เขาจะถูกเล่นงาน และนั่นครับก็ทำให้แดริลนั้นถูกจับ กลุ่มเด็กๆครับได้จับตัวพวกเขามาที่โรงเรียนอนุบาล ซึ่งคนที่ดูแลที่นี่ครับก็คือเด็กหญิงที่มีชื่อว่าลู เธอได้เข้ามาถามพวกแดริลว่าต้องการอะไรกันแน่ ก่อนที่อิซาเบลจะบอกไปว่าไม่ต้องการอะไร เราเป็นแม่ชี และม้าลากล้อของเรานั้นคลั่งและหนีไปแล้ว เราไปไหนไม่ได้ รูจึงบอกให้พวกเขาสวดภาวนา ซึ่งทั้งสามครับก็ท่องบทสวดได้ เว้นแต่แดริล ลูจึงถามว่าแล้วชายคนนี้ล่ะ ใช่แม่ชีไหม อิซาเบลก็บอกว่าเขาคือหลวงพ่อแดริลที่มาจากอเมริกา ทำให้พวกรูนั้นยอมปล่อยพวกเขาและให้การต้อนรับนักบวชเป็นอย่างดี ลูจึงพาพวกเขาไปดูห้องเรียนพร้อมกับเล่าให้ฟังว่าที่นี่นั้นมีทั้งหมด สิบแปด คน ซึ่งก่อนหน้านี้โรงเรียนแห่งนี้ครับมีเด็กเยอะมาก แต่พอเกิดเรื่องพ่อแม่ก็มารับลูกกลับไปที่บ้าน เด็กที่เหลือนั้นก็คือคนที่พ่อแม่ไม่มารับ ที่นี่ครับพวกเขาทำอาหารและแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน เพื่อเอาตัวรอดในยุคที่เต็มไปด้วยซอมบี้ ลูจึงพาทั้งสองครับไปพบกับมาดามดูบัว อาจารย์ใหญ่ของที่นี่ครับที่นอนป่วยติดเตียงอยู่ พวกเธอนั้นทำได้แค่อ่านหนังสือ สวดภาวนาให้กับเธอฟังได้เท่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นครับพวกเด็กๆก็ต้อนรับพวกเขาด้วยการทานมื้อค่ำร่วมกัน โรลองพยายามหาเพื่อนจึงไปขอนั่งกับมูฟ แต่ทว่าเด็กชายก็บอกว่านายจะนั่งตรงนี้ไม่ได้ นี่มันที่นั่งของพี่ชายของฉัน ทำให้โรลองนั้นจะต้องไปนั่งข้างแดริล ลูจึงบอกว่าจริงๆแล้วพี่ชายของเราทั้งสองคนนั้นออกไปทำภารกิจกันอยู่ แต่ยังไม่กลับมา ก่อนที่ทานมื้อค่ำ ลูก็ขอให้หลวงพ่อแดริลครับช่วยนำสวดภาวนาต่อมื้อค่ำมื้อนี้ให้หน่อย แดริลก็จับพลัดจับถูครับ พูดตามที่เขาเคยได้ยินมาจากนักบวชที่อเล็กซานเดรียจนทำให้ทุกคนนั้นประทับใจ ทุกคนนั้นทานมื้อค่ำด้วยกันอย่างเอร็ดอร่อย หลังจากนั้นแดริลก็ถามลูไปว่าจะไปหาม้าได้จากที่ไหนบ้าง มูฟก็พูดขึ้นมาทันทีว่าที่ปราสาทของอาเจ ชายที่มีนิสัยโหดร้ายที่อาศัยอยู่ปราสาทใกล้ๆนี้ แดริลจึงถามว่าเขามีม้าไหม ลูก็บอกว่าแน่นอน เขาใช้ม้าเข้ามาชิงของทุกอย่างจากหมู่บ้าน ทั้งอาหารเสบียง ยารักษาโรคแดริลจึงถามว่าแล้วปราสาทนั่นอยู่ที่ไหนกันล่ะ ฉันจะบุกไปที่นั่นเอง ถ้าเธออยากจะช่วยอาจารย์ใหญ่ พอแค่สวดภาวนาก็คือไม่รอดแน่ๆ ลูจึงบอกว่างั้นวันพรุ่งนี้เช้าเราจะออกเดินทางไปที่นั่นกัน หลังจากนั้นครับพวกเขาก็ไปนั่งดูรายการทีวีในสมัยก่อน ซึ่งพวกเด็กๆครับจะต้องทำการปั่นไฟใช้เอง ทำให้แดริลนั้นคิดถึงในสมัยตอนเด็กๆ เพราะว่ารายการนี้มันมีมานานแล้ว หลังจากที่ดูทีวีเสร็จแดริลกับอิซาเบลจะต้องมานอนห้องเดียวกัน อิซาเบลจึงถามว่ารู้ได้ยังไงว่ายาจะช่วยอาจารย์ของพวกเขาได้ แดริลก็บอกว่าไม่รู้หรอก แต่ที่แน่ๆเราจะต้องได้ม้ามาเพื่อที่ออกเดินทางกันต่อ อิซาเบลจึงถามว่ารู้จักรายการนั่นด้วยเหรอ แดริลก็เล่าให้ฟังว่าตัวเขานั้นเคยนั่งดูกับพี่ชายที่มีชื่อว่าเมอร์ในสมัยก่อน ทำให้อิซาเบลครับคิดถึงน้องสาวขึ้นมาทันที ตัดภาพไปในตอนอดีต ในตอนนี้ครับ อาการของลิลลี่นั้นย่ำแย่อย่างมาก ทำให้อิซาเบลรู้ว่าจริงๆแล้ว น้องสาวของเธอนั้นกำลังตั้งครรภ์อยู่ แฟนของอิซาเบลก็บอกว่าเราจะไปหาสถานพยาบาลที่ไหนสักแห่ง และทิ้งเธอเอาไว้ที่นั่น เราจะพาเธอไปที่นั่นไม่ได้แน่ๆ เพราะว่าที่นั่นมันห่างไกลผู้คนอย่างมาก ไม่มีหมอหรือว่าเครื่องมืออะไรสักอย่างเลย ก่อนที่อิซาเบลครับจะใช้จังหวะนั้นแอบขโมยกุญแจรถของแฟนหนุ่มมา และทำการขับรถหนีไปพร้อมกับน้องสาวหลังจากนั้นทั้งสองครับก็พบเข้ากับรถพยาบาล อิซาเบลจึงเข้าไปขอความช่วยเหลือ เผื่อว่าจะช่วยพวกเธอได้บ้าง แต่ทว่าพวกมันก็มีแต่ซอมบี้ครับ ทำให้พวกเธอนั้นจะต้องขับรถหนีออกมาจากที่นั่น ก่อนที่จะขับรถมาถึงยังชุมชนของแม่ชีครับ ในตอนนั้นพวกเธอนั้นพยายามขอความช่วยเหลือ ก่อนที่หลวงพ่อชองจะเข้ามาช่วย และพบว่าตอนนี้ครับลิลลี่นั้นถูกซอมบี้กัดมา พวกเขาจึงพาตัวทั้งสองครับเข้าไปในโบสถ์ ระหว่างนั้นลิลลี่ก็บอกกับพี่สาวไปว่าพี่ช่วยดูแลลูกของฉันแทนด้วยนะ ถ้าเกิดฉันเป็นอะไรไป ตัดภาพมาที่ตอนปัจจุบัน ลูกกับแดริลครับ มุ่งหน้าไปยังปราสาทของอาเจ ระหว่างทางลูก็บอกว่าจริงๆแล้วเธอรู้ว่าแดริลนั้นไม่ใช่หลวงพ่อหรอก เธอจึงถามไปว่ามาที่นี่ได้ยังไง แดริลก็บอกว่าเรื่องมันยาวน่ะ จนทั้งสองครับเดินทางมาถึงยังปราสาทที่ว่าแล้ว ตัดภาพมาที่โรรองที่พยายามเข้ากับเพื่อนๆ แต่ทว่าเพื่อนๆก็คิดว่าโรรองนั้นเพ้อเจ้อพูดแต่เรื่องไร้สาระ ทำให้ในตอนนี้ครับโรรองโดดเดี่ยวอย่างมาก ในขณะเดียวกันอิซาเบลกับซิลวี่ก็กำลังช่วยดูแลอาจารย์ใหญ่อยู่ ส่วนทางด้านของโรรอง หลังจากที่ออกมาด้านนอกคนเดียวครับ เขาก็เห็นว่าม้าของเขาที่ถูกปล่อยมานั้น ถูกซอมบี้เข้ามากัดกิน เหลือเพียงแค่ซากครับ และหลังจากนั้นอิซาเบลก็ออกมาตามหาโรรอง และพบว่าโรรองนั้นกำลังเสียใจอยู่ที่ม้าของเขาตายแล้ว ทางด้านของแดริลกับลูที่มาถึงยังปราสาท พวกเขาก็พบว่าตอนนี้รอบๆปราสาทนั้นมันมีบ่อซอมบี้รายล้อมอยู่ ทำให้พวกเขาจะต้องหาวิธีบางอย่างครับ เพื่อที่ปีนสะพานขึ้นไป หลังจากที่ได้ของมาแล้ว แดริลก็ทำการขังลูเอาไว้ พร้อมกับบอกว่าฉันถนัดบุกเดี่ยวมากกว่า เขาทำการบุกเดี่ยวเข้าไปที่นั่นครับ ก่อนที่จะพบเข้ากับห้องเก็บของ แดริลจึงทำการเก็บยาออกมา และเขาก็ได้ยินเสียงชายคนหนึ่งครับ ดังมาจากห้องใต้ดิน และที่นั่นครับ เขาก็ได้พบกับเด็กชายคนหนึ่ง ก่อนที่เด็กชายคนนั้นจะบอกว่า ตัวเขาเนี่ยมีชื่อว่าเฮริซอน ในตอนนี้ครับอาเจก็รู้แล้วว่ามีคนบุกมาที่นี่ แดริลจึงให้ปืนกับเฮริซอน ส่วนตัวเขานั้นจะบุกไปด้านหลัง ทางด้านของลูในตอนนี้ครับ มันกำลังมีใครบางคนพยายามเปิดประตูให้กับเธอ ก่อนที่พบว่าคนคนนั้นครับก็คือมูฟ ทางด้านของแดริลเขาได้แอบเข้าไปจัดการกับอาเจ จนกระทั่งอาเจก็บอกว่านายคืออเมริกันใช่ไหม ฉันก็คือคนอเมริกันเหมือนกัน มาจากเท็กซัส แต่ทว่าแดริลก็ไม่สนใจครับ เขาทำการจับตัวอาเจเอาไว้ อาเจก็ขอให้ปล่อยตัวเขาไปจะดีกว่า สหายอเมริกัน ฉันอยากจะกลับบ้านไปหาครอบครัว แดริลก็บอกว่าที่นั่นไม่มีใครรอดชีวิตแล้ว ทุกคนตายไปหมดแล้ว รวมไปถึงครอบครัวของนายด้วย หลังจากที่พวกเขากำลังจะออกไปจากปราสาท พร้อมกับลากอาเจไปด้วย จู่ๆครับ ล้อของรถก็หลุดออก ทำให้แดริลจะต้องรีบซ่อม อาเจจึงใช้จังหวะนั้นครับเข้าไปแย่งปืน จนทำให้ทั้งสองนั้นตกลงไปในบ่อซอมบี้ เมื่อรู้ตัวอีกทีครับ ทำให้แดริลนั้นจะต้องหาทางจัดการกับซอมบี้พวกนี้ ส่วนอาเจนั้นก็ถูกซอมบี้กัดกินเรียบร้อยแล้ว แดริลจึงยิงปืนไปที่ถังแก๊สครับ จนกระทั่งมันก็ระเบิดออกมา พอที่ฆ่าซอมบี้ไปได้บ้าง แต่ทว่ามันก็ไม่หมดเพียงเท่านั้น ในขณะเดียวกันครับ พวกลูก็ได้เข้ามาช่วยแดริลเอาไว้ และพาแดริลขึ้นมาจากบ่อซอมบี้จนได้ และในตอนนั้นครับ มูฟก็เห็นว่าพี่ชายของเขานั้นตายกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว เขาจึงบอกว่าจะปล่อยเอาไว้แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด ทำให้แดริลนั้นจัดการปลดปล่อยซอมบี้ตัวนั้นไป หลังจากที่พวกเขานั้นกลับมาที่โรงเรียนแล้ว ทุกคนครับดีใจอย่างมากที่ทำภารกิจสำเร็จ แต่ทว่าในตอนนั้นซิวีก็ได้เข้ามาแจ้งว่าตอนนี้มาดามดูบัวนั้นได้จากไปแล้ว พวกเขาครับเอายามารักษาช้าเกินไป ลูก็ถามว่าเมื่อไม่มีอาจารย์แล้วเด็กๆจะอยู่กันยังไงเล่า เดริลก็บอกว่าให้ทำเหมือนกับที่เคยทำนั่นแหละ ก่อนที่ลูจะตัดสินใจปลดปล่อยวิญญาณของอาจารย์ใหญ่ด้วยตนเอง พิธีศพได้ถูกจัดขึ้นท่ามกลางความโศกเศร้าของนักเรียนที่นั่น หลังจากนั้นครับพวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อ โดยที่โลรองนั้นยังคงเสียใจอยู่และไม่ยอมขึ้นรถไป ทางด้านของกอดงเขาได้กลับมาที่ชุมชนของแม่ชีอีกครั้ง ก่อนที่พบหลักฐานว่าตอนนี้ครับแดริลกำลังมุ่งหน้าไปที่ปารีส ตัดภาพมาในตอนอดีต หลังจากที่ลินลี่คลอดลูกออกมาได้แล้วครับ เธอก็กลายเป็นซอมบี้ทันที และเด็กที่คลอดออกมานั้นก็คือโรรอง เมื่อน้องสาวตายจากไปแล้ว ทำให้อิซาเบลครับจะต้องดูแลหลานชายนับตั้งแต่ตอนนั้นมา และเรื่องราวในตอนที่สองก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ